สวัสดีครับได้รับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาทีกับ Crypto Teller ก็เป็นช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum BNB Polkadot และ KUBcoin มาดูกันว่าแนวโน้มในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เพียงการสอนวิเคราะห์กราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้นไม่ได้เป็นการชี้ชวนการลงทุนแต่อย่างใดนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาเจอกันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับและใครที่อยากรู้พื้นฐานในการเทรดนะครับ อย่างน้อยที่สุด playlist นี้เนี่ยจะไม่ได้ทำให้คุณเป็นกูรูในการเทรดแต่ทำให้คุณอยู่รอดหากำไรในโลกของคริปโตโลกของการเทรดได้นะครับ playlist สอนเทรดเปลี่ยนบิตคอยน์ให้กลายเป็นเมเป็น playlist ที่ผมเอาความรู้หลักหมื่นหลักแสนโดนมากับตัวเองนี่แหละมาถ่ายทอดให้คุณฟังนะครับ ก็ไปดูได้ที่มุมขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวของ playlist สอนเทรดนะ ส่วนใครที่อยากหาตัวช่วยในการเทรดก็เป็นตัวของ Botkub ตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งรีวิวให้มุมขวาบนเหมือนกันนะ เพื่อนๆก็ไปดูได้นะครับว่าเอ๊ะ ที่ผมใช้มาเนี่ยโอ้โหรีวิวก็ตั้งแต่เกือบปีที่แล้วเนี่ยใช้มาปีนึงมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ดูได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะมาดูบิตคอยน์กันดีกว่านะครับ ก็เรียกว่าใครซื้อเขียวแดงขายไปเนี่ยก็โดนหลอกไป2ครั้งนะครับ รอบนี้ก็อาจจะเป็นครั้งที่2ไหม ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเอ๊ะแบบเนี้ย ฉันจะขายตอนสัญญาณแดงไหมโอเค ถ้าเกิดคุณทำตามระบบ คุณก็ควรขายนะครับ ผมไม่ยังมีคำถามอยู่ว่าไอ้แท่งเนี้ยไอ้แท่งยาวๆแท่งเนี้ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้จะไปอ่านข่าวที่ไหนนะครับ <laughs> ก็มาอ่านกับ อันนี้นะครับเพจเทรนทันโลกกับเทรดเดอร์ KP นะครับ ใครที่ อยากรู้ข่าวทันใจนะครับ เพจนี้ผมแนะนำอย่างยิ่งนะครับ ก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของ Non-Farm หรือเปล่าที่เขาประกาศออกมานะครับ แน่นอนว่าถ้ามันเป็นแบบนี้จริงนะครับ ผมก็จะบอกคุณว่าแม้ว่าข่าวดีจะออกมาตลาดไม่ได้ต้องเด้งเสมอไปนะครับ นี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้จากการเสพข่าวมาทุกครั้งถามว่าข่าวมีส่งผลกับตลาดไหมมีครับ แต่ว่าจะติดตามไหมผมก็ติดตามบ้างไม่ติดตามบ้างนะครับ ก็แล้วแต่คนนะ ผมก็เทรดตามเทคนิค 100%นะครับ ถ้ามันกิน stop loss ก็มีหน้าที่ที่ต้องออกเท่านั้นเอง อย่างตัวของ Bitcoin เนี่ยที่ผมเข้าไปช่วง 41,000 ช่วงเนี้ย นะครับจริงๆเข้าไว้ตั้งแต่ ต้นเดือนแล้วนะครับตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็มีการเข้าเพิ่มตรงนี้อีกไม้หนึ่งนะครับ ก็จะ stop loss ที่ 37,000 เนาะอันนี้คือแผนของผมนะครับ ส่วนใครที่จะซื้อเขียวได้ขาย ก็รอปิดแท่งแล้วก็ขายได้เลยนะครับ ก็ต้องทนนะสัญญาณหลอกมันเยอะนะครับ ระบบตัวของ CDC Action Zone Three Golden พวกนี้มันสัญญาณหลอกเยอะนะครับ MACD Cross 0ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมีหลาย ๆ แผนในการวิเคราะห์นะครับอ่ะนี่คือดูภาพ Time Frame Day ไป ทีนี้คีย์สำคัญคืออะไร Key สำคัญของ Bitcoin ตอนนี้เลยนะครับ คือเขาห้ามหลุด low นี้ ห้ามหลุด low 37,000ครับ เพราะถ้าหลุด low 37,000เมื่อไหร่ สมมติฐานที่เรามองว่า เฮ้ย มันน่าจะยก high ยก low เนี่ย น่าจะเจ๊งไปนะครับ น่าจะเจ๊งไปก็อาจจะมองว่าไม่ได้ขึ้นแล้วนะครับนะตรงนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง โดยปัจจุบันเองเนี่ย ก่อนหน้านี้เราเคยมโนว่าเฮ้ย trend line ตรงเนี้ยน่าจะรับอยู่อ่ะ ปรากฏว่ามันลงมาปุ๊บนะครับ <laughs> มันก็ร่วงแรงเลยนะครับ ก็รับมาอยู่สักแนวรับเดียวปั๊บแสดงว่าวันนี้เป็นยังไงหนึ่ง แนวโน้มแน่นอนว่ามันกำลังย่อลงมาอยู่ ย่อลงมาอยู่ก็ออกได้2หน้าคือฉันย่อลงมาเพื่อไปต่อ หรือฉันย่อลงมาแล้วเสียทรงหลุด 37,000 ก็ต้อง stop loss ออกไป เพราะว่าอย่างในหน้าแฟนเพจของผมเนี่ย ผมก็มีการทำแผนแล้วก็บอกว่าเนี่ย 37,000 ผมจะออกตรงนี้นะ <laughs> ส่วนใครเนี่ยที่วางแผนตรงไหนก็ออกตรงนั้นนะครับ เพราะคุณเชื่อว่าคุณยอมรับความเสี่ยง ยอมรับความเสียหายได้ตรงนั้นนะครับ นี่ผมเปิดให้ดู นะน่าจะเขียนแผนไว้ประมาณ 2-3 วันแล้วอ่ะเนี่ย stop loss ประมาณ 37,000 นะครับถ้ามันย่อลงมาหลุดเลยก็ยอมออกนะครับแล้วก็ยอมออกอ่ะประมาณนี้ ทีนี้มันจะมีประเด็นอะไรบ้าง มีอยู่ 2 ประเด็นคือ 1 คนที่ซื้อจากซื้อเขียวแดงขายไปนะครับ ก็ต้องดูแหละ ระหว่างทางเนี่ยถามผมก็ยังไม่ได้มีสัญญาณซื้ออะไรนะ เพราะว่ามันย่อลงมาเลยไม่ได้เด้งเลย ดังนั้นอย่างน้อยที่สุดครับ ใครที่แบ่งไม้ซื้อจากซื้อเขียวแดงขายเนี่ย ก็เจ็บแค่นิดเจ็บแค่แผนเดียวนะครับ เจ็บแค่แผนเดียวเราไม่ all in กับระบบนี้อยู่แล้ว เราจะต้องมีหลาย ๆ แผนนะ ถ้าเกิดมันย่อลงมาเลยไม่เด้งเลยลงมากิน stop loss เลยอย่างน้อย โอเค ฉันเจ็บแค่นี้ว่ะ ระหว่างทางฉันไม่ได้เข้าเพิ่ม โอเค อันนี้คือคนที่ซื้ออยู่แล้วนะครับ หรือเข้าด้วยระบบอื่น 2 คนที่ยังไม่มีของนะครับ แน่นอน ถ้ามันย่อลงมาแล้วมันไปต่อ เดี๋ยวเรารอดูกันว่ายังไงต่อนะครับ ยังไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้น ใครจะซื้อเพิ่ม ใครที่ bias ว่ามันจะขึ้น เดี๋ยวคุณรอก่อนนะครับว่า เฮ้ย อย่างน้อยภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ยมันมีสัญญาณกลับตัว มี divergence มี rejection หรือเปล่า ยังไม่ได้เกิดใด ๆ เกิดขึ้นนะครับ ก็เมื่อวานเองเนี่ยที่เรามโนกันไว้ช่วงนี้นะ มโนกันไว้ช่วงเช้าเมื่อวานตรงนี้ ช่วงเช้าเมื่อวานตรงนี้นะครับ ก็กลายเป็นว่าเนี่ยย่อลงมาเปิดเป็น doji เขียวตรงนี้เห็นไหมที่เรามโนไว้ ปรากฏว่าขึ้นไปติดแนวต้านนะครับ แล้วก็ร่วงลงมาแรงเลยนะครับ ก็ ผมคิดว่าณจังหวะนี้นะครับ ใครที่เทรด spot มีของอยู่แล้ว ยังไม่ต้องทำอะไรรอก่อนนะครับ อย่างน้อยที่สุดอยากซื้อเพิ่ม รอสัญญาณกลับตัว ใครที่ไม่ได้เห็นสัญญาณกลับตัวอะไรก็รอครับ เพราะมันยังมีโอกาสที่ลงมากิน stop loss ถ้าอยากซื้อเพิ่มรอก่อน จะไม่ซื้อหรือจะซื้อเพิ่มให้รอก่อนนะครับรอทิศทางตลาดก่อนเพราะว่านะตอนนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณกลับตัวใดๆเลยแม้แต่ในภาพ1ชั่วโมงก็ตาม นะครับยังไม่เห็นใดๆเลยดังนั้นเช้าวันนี้มีอะไรบ้างที่เราต้องจับตานะครับ1 Bitcoin เองเลยจับตาตัวนี้เลยนะครับว่ามันจะเอายังไงจะหลุดโลไหมหลุดโลก็ต้องยอมถ้าไม่หลุดแล้วมันเด้งรอสัญญาณซื้อนี่คือสิ่งที่ต้องรอกันเช้าวันนี้นะครับก็คิดว่าวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะแดงต่อไหมนะครับเสาร์อาทิตย์มันชอบแดงนะครับเอาเป็นว่ารอสัญญาณกลับตัวแล้วกันนะครับเนื่องจาก Bitcoin ร่วงนะครับทำให้หลายๆตัวเนี่ยร่วงกันละนาวนะครับไม่เว้นแต่ตัว Ethereum ของเรานั่นเองครับนี่ ไม่เว้นแต่ตัว Ethereum นะครับปรากฏว่าเป็นไงโอ้โห ร่วงนะครับ <laughs> โอ้ตอนแรกเลยแบบ อวยกันอย่างดิบดีนะครับเรียบร้อยนะครับ มันมีมารยาทมากนะ Ethereum เนี่ยผมจะพูดมันมีมารยาทมากนะครับคือย่อลงมาที่แนวรับเด้งก่อนรอบหนึ่งฉันเด้งแล้วนะกูร่วงนะครับย่อมาที่แนวรับฉันเด้งแล้วนะกูร่วงนะครับมึงมีมารยาทมากนะครับ <laughs> แหมย่อมาที่แนวรับมันก็เด้งสวนนะครับปรากฏว่าตอนนี้เราเห็นอะไรบ้างนะเจ้าตัวของ Ethereum เองนะปัจจุบันนี้ครับณปัจจุบันนี้เราเห็นว่าเฮ้ย Ethereum เนี่ยย่อลงมาแล้วทิ้งไส้ยาวๆอ่ะ บริเวณ 2,550 ซึ่งเป็นแนวรับแนวต้านเดิมซึ่งเป็นแนวรับแนวต้านเดิมนะครับแบบนี้น่าสนใจหรือเปล่านะครับที่จะลองดูว่า อย่างน้อยเนี่ยถ้ามันมีสัญญาณกลับตัวตรงนี้นะอาจจะแบ่งไม้เข้าเพิ่มได้ใช่ไหมครับเพราะหลายๆคนเนี่ยที่เขาไม่ได้เข้าซื้อจากข้างล่างตรงนี้เขาอาจจะเข้าซื้อจากข้างบนเขาก็จะ stop loss กันที่โลนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นโลนี้ผมค่อนข้างมองเป็นจุดเปลี่ยนของตัว Ethereum เหมือนกันนะในภาพ4ชั่วโมงเพราะแบบนี้ใช่ไหม low เดิม high เดิม low เดิมยก high ยก low ยก high ถ้ามัน หลุดตรงนี้ก็กลายเป็นว่ามันทำอะไรครับ มันทำ lower low ก็เลย มีความสนใจในแนวรับ 2,550 ที่จะมาเป็นจุดเปลี่ยนของตัว Ethereum ว่าใครที่ run trend ภาพ 4 ชั่วโมงซื้อตั้งแต่ไหนก็ตามเนี่ยสมมติถ้าผมซื้อตั้งแต่ข้างบนตรงนี้แท่งยาวๆตรงนี้ซื้อแล้วผมก็ stop loss ตรงนี้ ผมก็จะดูเฮ้ยจะเสียทรงหรือเปล่าวะถ้าปิดแท่งต่ำกว่าตรงนี้ผมก็จำเป็นต้องออกในมุมมองการเทรดสั้นนะครับในมุมมองการเทรดสั้นหรือใครหลายๆคนน่ะจะ stop loss ที่ low ตรงนี้เลยได้เหมือนกันนะครับ ก็มองแหละว่าตรงนี้มีสิทธิ์ลุ้นเป็นช่วงแนวรับสำคัญที่เราต้องมาลุ้นกันไม่หลุดก็รอสัญญาณกลับตัวเพื่อที่จะซื้อเพิ่มนะครับนี่คือตัวของ Ethereum ส่วนแนวต้านเหมือนเดิมครับช่วงนี้เลยนะช่วงนี้เลยช่วง 2,680 นะครับ แล้วก็เป็น 2,750 แล้วก็ 2,850 เป็น 3 ช่วงนะครับ 2650 2750 2850 เป็นช่วงที่เราจะต้องมาเฝ้าระวังกัน เอาเป็นว่านะตอนนี้รอสัญญาณกลับตัวอย่างชัดเจนก่อนนะครับ ว่าเอ๊จะเสี่ยงดีไหม หรือใครอาจจะรอปิดแท่งเสร็จปุ๊บ เฮ้ย มันปิดเป็นแท่ง rejection ว่ะ สมมติปิดแท่งสวยๆแบบนี้เป็นแท่ง rejection ซื้อตรงนี้นะครับ stop loss ที่ low ล่าสุด ต่ำกว่า 2,500 แบบนี้ก็ได้ แต่ต้องเตือนกันไว้เสมอนะครับว่าการที่ซื้อจากสัญญากับตัวแบบนี้มันอาจจะผิดทางได้นะ แต่ risk reward ratio ก็โคตรดีเหมือนกัน คุณก็ต้องบริหารความเสี่ยงกันให้ได้นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยเนี่ยอย่างเช่น AVAX เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเรามโนกันแล้วว่าเฮ้ยแท่งนี้เนี่ยมันเป็นแท่ง rejection หรือเปล่า ผมก็เข้าซื้อไป stop loss ที่ low ล่าสุด แบบเนี้ยเห็นไหมถ้ามันถูกทางโห risk reward ratio ดีมากครับ แต่ถ้ามันผิดทางแน่นอนเราก็ต้องยอมเสีย เพราะมัน ลงต่อมันไม่ได้กลับตัวจริง นี่คือตัวอย่างของการที่เราเทรด divergence ไม่ใช่ว่ามันจะกลับเทรนเสมอไปนะครับต่อมา BNB นะครับ ไอ้ลูกรักเป็นไงนะครับ แนวรับรับไม่อยู่ไปเจอกันอีกทีสองโอ้โหล่วงกันละนาวนะครับ อาจจะไปเจอกันอีกที 360ไปนะ ผมเนี่ยพูดตรงๆนะครับ ค่อนข้างเบื่อ BNB เหมือนกันนะ ถ้าเราซูมเอาออกมาดีๆเนี่ย เราจะสังเกตเห็นอะไรบ้างนะครับ เราจะสังเกตเห็นก้อน sideway นะครับ ที่มันไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ที่มันไม่ได้ไปไหนเลยนะ ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับสำหรับกราฟ BNB ก็กลายเป็นว่าอาจจะมองเป็นกรอบสามเหลี่ยมเนี่ย 440 เป็นขอบบนใช่ไหม ส่วนขอบล่างเนี่ยก็จะเป็น 330 ซึ่งก็ต้องรอหลุดจากภวังค์ตรงเนี้ยหลุดจากภวังค์ตรงนี้ก่อน ถ้าจะไปต่อฉันต้องเบรก440 ถ้าจะลงต่อฉันต้องเบรก330 ลงมา นี่คือธีมใหญ่ของ BNB นะครับ ทุกครั้งที่เราเริ่มสับสนเริ่มแบบอุ้ย มันไม่ไปหน้ามาหนังเลยวะเราลองซูมเอามาในภาพใหญ่เราจะเห็น จริงๆแล้ว BNB เป็น sideway อยู่นะครับ ก็รอต่อไปนะครับ โอ้กราฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดจะไปเล่นนะผมว่าไปเล่น ทรงกราฟ Ethereum เนี่ยชัดกว่า BNB เยอะเลยนะ ตอนนี้ BNB เป็นยังไง แน่นอนว่าคล้ายๆกับ Ethereum ครับ คืออย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บนะครับ ยก high อันนี้ low เดิม high เดิม ยก high ยก low ยก high เอายังไงล่ะ แนวรับนี้ 360 จะหลุด low ไหม ถ้าไม่หลุด low อาจจะน่าสนใจ อาจจะรอหาจังหวะซื้อแผนคล้าย Ethereum ครับ โดยที่เรารู้อยู่แล้วว่าแนวต้านหลักๆอยู่ที่ 430 440 คุณก็ลองดูซิ เฮ้ย ถ้ามันไม่หลุด low ถ้ามันกลับตัว คุณย่อลงมาตรงนี้ แล้วเด้งซื้อ stop loss ดู risk reward ratio ว่า โอเคแหละ ถ้าฉันซื้อตรงนี้นะ Stop loss ต่ำกว่าแถวแถว low ล่าสุด ไปขาย 440 กี่ x วะ 3x กว่าๆคุ้มไหมอันนี้คุณก็ต้องไปตอบตัวเอง ถ้ามีสัญญาณซื้อนะครับ BNB กับ Ethereum เหมือนกันเลย รอสัญญาณกลับตัวในภาพ 4 ชั่วโมงก่อน อย่างน้อยเนี่ย ภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ย มันก็เป็น time frame ที่คนเขาใช้กันเยอะนะครับ เป็นเขาเรียกว่า time frame มหาชนเหรอ เออ ประมาณนั้นนะครับ ก็อาจจะมีผลมากกว่า time frame เล็กผมก็เลยรอสัญญาณกลับตัวใน time frame นี้นะครับ โดยที่เราจะ bias ว่ามันจะขึ้นต่อ โดยมีเงื่อนไขว่าห้ามหลุด 360 เหรียญนั่นเอง ดังนั้นซื้อและ stop loss ต่ำกว่า 360 ได้เสี่ยง ตรงนี้เป็นไม้เสี่ยงนะครับ ถ้าคุณอยากเข้าซื้อก็ลองบริหารความเสี่ยงดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวของ BNB Polkadot กันบ้างนะครับ แน่นอนว่า Polkadot เราหวังอะไรบ้างครับ เราหวังว่าเฮ้ย ไอ้ Polkadot เองเนี่ย เราหวังว่ามันจะต้องเบรกย่อเด้งใช่ไหม ปรากฏว่าตรงนี้เป็น false signal เบรกหลอกก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อ และที่สำคัญเลย ถ้าเรามองในภาพ4ชั่วโมงก็คือหลุด low แล้วเห็นไหมหลุด low แล้วเนี่ยหลุด low นี้เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องรออีกรอบหนึ่ง <laughs> รอรอบในอนาคตนะครับ ซึ่งยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวณตอนนี้นะครับนะตอนนี้ยังไม่ได้เห็นสัญญาณกลับตัวเลยนะครับ ก็รอต่อไปสำหรับตัวของ Polkadot ไม่สวยนะครับ ไม่สวย ใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วลองพิจารณาดูแล้วกัน ถ้าอย่างผมเนี่ยเทรด4ชั่วโมงผมก็จะออกตั้งแต่ตรงนี้ละเพราะมันผิดทางนะครับ เพราะมันทำ lower low ณตอนนี้ Polkadot ก็จะร่วงลงไปนะครับร่วงลงไปอาจจะมีการ rebound บ้างนะ เพราะอย่างภาพ4ชั่วโมงเนี่ยลงมาลึกแล้วนะครับ อาจจะมีการ rebound บ้าง แล้วแผนเราคืออย่างไรล่ะ1ย่อลงมาแถว 15.7 มีสัญญาณกลับตัว เดี๋ยวเราแบ่งไม้เข้าซื้อกัน 2 ฉันไม่ได้ซื้อตรงนี้ ฉันรอเบรกย่อเด้งหรือเบรกปุ๊บซื้อปั๊บเลย แต่เบรกปุ๊บซื้อปั๊บมันมีโอกาสที่จะผิดทางโดยที่มันจะมีการย่อลงมาแล้วกิน stop loss เราแบบนี้ได้ อันนี้คุณก็ต้องไปบริหารความเสี่ยงต่อไปนะครับ นี่คือแผนของตัว Polkadot ยังไม่สวยเท่าไหร่ ยังมองว่า trend line สีเขียวเนี่ยที่มันเป็นเส้นกดราคาตั้งแต่โอ้โหธันวาปีที่แล้วยังเบรกไม่ได้นะครับยังเบรกไม่ได้ก็รอกันต่อไปกับตัวของ Polkadot นะครับ KUB Coin เองนะครับ ผมก็คิดว่ามองลงนะครับ มองลง น่าจะลงละนะครับ ปรากฏว่าถ้าเรามองในธีมภาพใหญ่เองนะนี่เราจะเห็นแบบนี้ดูภาพ day เอ๊ะทำไมผมเลือกเหรียญ KUB มา <laughs> มันไม่วิ่งเหมือนไอ ADA เลยวะแต่ไม่เป็นไรนะครับเผื่อผมจะได้เข้าซื้อบ้างนะ อย่าง KUB Coin เองเนี่ยถ้าเราดูนะ โอ้โห คือไง high เดิมเห็นไหม low เดิม ยก high ยก low กด high กด low แล้วเรามโนว่า เอ๊ะ จังหวะที่ตรงเนี้ยมันน่าจะกลับตัวหรือเปล่านะ โดยที่เรามองในภาพ4ชั่วโมงคือยังไงครับ มองว่าเอ๊ะในภาพ4ชั่วโมงมองแบบนี้ได้ไหมขึ้นไปนี่ยก high ยก low กด high กด low อ้าวกลับตัวไม่สำเร็จนี่หว่า และ key สำคัญเลยถ้า KUB หลุด250 บาท ลงต่อ confirm ว่าทำ lower low ลงต่อนะครับถ้าหลุด250เจอที่220และ200บาทตามลำดับนี่คือตัวของ KUB Coin ผมมองว่านะตรงนี้ยังควรที่จะทับมืออยู่ยังไม่ควรที่จะทำอะไรกับ KUB Coin นะครับเพราะธีมยังคงเป็น downtrend อยู่หากมีสัญญาณกลับตัวเดี๋ยวเราค่อยแบ่งซื้อตัวนั้นได้ครับอย่าเพิ่งรีบกลัวตกรถนะอย่าเพิ่งรีบกลัวตกรถภาพใหญ่ยังมองเป็นทรงขาลงยิ่งถ้าหลุด250อีกก็มองได้อีกนะครับว่ามันน่าจะลงต่อนะครับก็รอดูแล้วกันนะว่าจะย่อไปถึงตรงไหนนะครับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็สรุปกันนิดนึงคือเราต้องโฟกัสอะไรบ้างแน่นอนเลยนะครับโฟกัสบิตคอยน์ว่าจะเอาอย่างไรว่าจะกลับตัวได้ไหมโดยที่มีเกณฑ์สำคัญคืออย่าหลุดถ้าจะ bias ก็คือห้ามหลุด37,000ถ้าไม่หลุด 37,000 เราอาจจะหาสัญญาณกลับตัวซื้อแถวๆนี้ได้แต่ถ้าหลุดก็ต้องยอมครับก็ต้องยอมก็ ตลาดมีขึ้นมีลงเราต้องยอมรับความเสี่ยงและรักษาเงินทุนเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าเกิดคุณชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ช่องเราด้วยนะส่วนใครอยากสนับสนุนเราทำได้ง่ายผ่านการสมัคร YouTube Membership เดือนละ 150 บาทนะครับสำหรับ Membership นะครับวันนี้เรามีไลฟ์นะครับ Member Live 2 ทุ่มไม่ค่อยตรงนะครับก็เรียนเชิญเก้าอี้แถวหน้านะครับมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะเหรียญไหนที่ผมไม่ได้ทำวิเคราะห์ไว้เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนกันเฉพาะ Member นะครับก็เดี๋ยวเจอกันในเย็นวันนี้2ทุ่มไม่ค่อยตรงที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับด้วยหลักการชามะนาวสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ